ครับสวัสดีครับอยู่กับเพจรถตัดหญ้าบายช่างอ้ำนะครับ คันนี้จะเตรียมตัวย้ายไปจอดที่จันทบุรีนะครับ เป็นรุ่น 22 แรงม้าใบวายระบบขับเคลื่อน4ล้อระบบเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ ปรับสูงต่ำได้ 7 ระดับนะครับ รุ่นนี้ สีตัวนี้เป็นสีฟ้าน้ำทะเลครับ เป็นสีพิเศษประกายมุกนะครับ ตัวถาดตัดสีดำด้านครับ ตัวนี้จะสไตล์ดุๆหน่อยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 169,000 นะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สามารถใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่สาขาจันทบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับ ตอนนี้สตาร์ทได้จากข้างล่าง หรือจะสตาร์ทจากสวิตช์ตรงนี้ก็ได้นะครับ สตาร์ทได้2ระบบนะครับ ระบบเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ ช้าเร็วตามมือนะครับตัวนี้ โยกเดินหน้าคือวิ่งหน้านะครับ ขับเคลื่อน2ล้อได้ขับเคลื่อน4ล้อได้นะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ประกอบขึ้นมาตั้งใจจะไปจอดโชว์ที่จันทบุรีนะครับ ท่านได้สนใจก็เข้าไปจับจองกันได้นะครับ ราคา169,000นะครับ ช้าเร็วตามมือครับนี่เขาโยกนิดเดียวมันก็วิ่งช้าๆนะครับ ตัวนี้ใบวาย กว้าง1 เมตร 10 เซนครับ ใบตัดทั้งหมด52ใบ26คู่นะครับ ตัวนี้ตัดย่อยหญ้าได้ดีมากเลยครับ เอ็มลองดูวิ่งเร็วๆหน่อยแบบวิ่งให้คุ้นหน่อย สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบคันนี้ครับ คันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของครับ คันสีฟ้า คันนี้22แรงม้านะครับ ระบบขับเคลื่อน422แรงม้าเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้อยู่ที่ 125,000ครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ คันนี้ ส่วนคันนี้เป็นเครื่อง3สูบ ตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็ test ไปตัดหน่อยหมุนใบพัดหน่อย ตอนนี้ใบพัดหมุนนะครับ ถ้าเราวางใบนี่คือสามารถตัดหญ้าได้เลยนะครับ ครับก็ไปจัดมากครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวเข้ามาดูได้ที่จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ